ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำความสะอาดยิมอันยิ่งใหญ่ของเรานะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแต่เราว่าใช้ระบบความร้อนที่สูงถึง ประมาณ 160ถึง170 องศานะคะ ก็คือ ไม่ว่าใครก็ตายอะค่ะ เราจะตายก่อนถ้าเกิดว่าเราลงไปต้มอยู่ในหม้อนี่ก็คือวิธีการของเรานะคะ ตอนนี้เราจะฆ่าเชื้ออย่างนี้ โดยการพ่นความร้อนลงไปที่บ่อ ได้ยินเสียงไหม ถ้าไม่ได้ยินพี่ยัดกระโดดลงหม้อไป แล้วเราก็จะ มีคนนะคะ เช็ดด้วย เพื่อที่จะ ทำความสะอาดแห้งอีกทีหนึ่งเพราะอันนี้คือฆ่าเชื้อแล้ว นะคะ นะ เราก็จะ ถูกดูดด้วยอันนี้ ทุกอย่างที่นี่เราจะใช้ความร้อนพ่นทั้งหมด เราจะไม่มีสารเคมีด้วย อันนี้คือข้อดีของเครื่องนี้ ที่เราลงทุนแม้กระทั่งเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ แต่เราก็จะซื้อ <laughs> เพื่อเด็กๆนะคะ เราก็จะทำความสะอาดทุกอย่างด้วยแบบนี้ แล้วก็ เช็ดอีกทีนะคะมันจะดีกว่าเดตตอลอีก เพราะว่าบางคนน่ะ เราจะรู้เลยว่าบางคนแพ้เดตตอลบางคนแพ้แอลกอฮอล์ อันนี้คือเกิดจากการใช้อุณหภูมิน้ำที่แรงนะคะ เราก็จะทำหมด ไม่ว่าจะเป็นกำแพงนะคะ บอกเราก็จะพ่น แต่เราห้ามจี้เอาไว้นานๆนะ เพราะว่า อุปกรณ์มันจะละลาย เราก็จะทำความสะอาดแบบนี้ นะคะ ถ้าใครบอกว่าที่นี่ไม่สะอาดนะคะ เราก็จะ เอาเด็กๆมาทำความสะอาดแบบนี้แล้วเนาะ นะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะทำความสะอาดทุกอย่างบนอุปกรณ์ยิมของเรา แล้วก็กระจก อะคริลิกเราก็จะทำค่ะ แล้วก็เช็ด อ่ะ ข้อดีของการใช้อันนี้ทำความสะอาดกระจกก็คือปกติเราใช้น้ำยาเช็ดกระจกเช็ดใช่ไหม มันจะมีรอยนิ้ว แต่ถ้าอันเนี้ย มันจะไม่มี มันก็จะสามารถที่จะ ฆ่าเชื้อได้หมด เนี่ย โควิดจะอยู่ก็ให้มันรู้กันไป <laughs> เราลงทุนซะขนาดนี้ <laughs> เครื่องแปะมือ
กล่องกล่อง
ปกติอะวันนี้ ต้องซื้อของอีกรอบนึง อะไรนะวันนี้ต้องซื้อของอีกรอบนึง วันนี้ต้องซื้อของไงเพราะวันพฤหัสต้องวางของอีกรอบนึงเมื่อวานไม่ได้เช็ด เมื่อวาน